จ้าลุงหมานคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง เอฟซี
ค่ะ
สุผู้สุคน
รัฐบาลไทยเนาะลุงหมานเนาะ
ที่ติดตาม ของรัฐบาลไทย
ออกวันอาทิตย์เนาะลุงหมาน
ว่าเรื่องรัฐบาล ว่าเรื่องรัฐบาลไทยเนี่ยปวดหัวนำรัฐบาลไทย
<laughs>
มีแต่ มีแต่อันกับอัน
เอออ่านดีค่ะ
หรือที่ถือก็ คือบ่ได้ปิดลับ
จ้า
ปกติ เลขรัฐบาลไทยมันก็หาบาหาศูนย์
อืม
ถ้ากันคือเป็นว่าอ่ะ อันเป็นมัดบ่อันกับปิดลับเป็นว่าคือบ่ได้ลุงหมานึงเป็นว่า
โอ้เขา
คือก็เฮ็ดจังไดเนาะกับเลขอันเนาะ
จ้า อ่านอ่านเบิดเลยใส่ก็อ่านคือกันเบิด เพราะว่าเจ้ามือเขาเจ้ามือเขารู้ดีเนาะ
แม่นจะหูก็มือจะมือยอมรับก็หูดีตัวใดสิออกก็อัดไปหมด
อืม เพราะฉะนั้นท่านผู้ชม เอฟซีทุกท่านทุกคนก็
อันบ่อันเนี่ยเขาว่า
ฟ้าวมึงคลิปแล้วฟ้าวไปซื้อสลากกินแบ่งไว้เนาะลุงหมานเนาะ อ่า
ครับผมเมื่อนี้ก็ลุงปังก็ว่าสิปล่อยบอกพวกลางให้ไปจับลอตเตอรี่ไว้กับคู่สองคู่
อ่า จ้า
แต่เมื่อนั้นก็ลุงมันซื้อไปสิบคู่นะ
อ๋อ
ซื้อหา สู่หาสิบสิบชุดสิบคู่
อ่า
แต่ผมบอกซื้อดอกแม่คุณยิคุณป่าก็อยู่ในเงินก็ไปซื้อ
จ้า
ได้มาสิบคู่ผลสุดท้ายมันไปออกบนบนก็
อ่า
ว่างไว้ ว่างไปหาศูนย์ศูนย์หาแหละเลยออกบน
อืม
ลอตเตอรี่ยังจะได้ออกบนศูนย์หาออกล่างเพราะว่าอยู่
แม่นเยอะ ว่างลางออกบน
เนี่ย
อืม
ในบ้านเพิ่นก็ ดวงเพิ่นก็ดีไปถือเลขหนึ่งหกนำบ่เลขเสียนพระ
เอาบ่โอ้เออดีแต่ละเนาะ
เลขเสียนพระอยู่ในบ้าน
อืม
ก็ ศูนย์ มันมีนำอยู่ในแต่ละข้างบนต้องจับให้มันถือ
โอ้ เมื่อนี้เจ้าเสียงหรือเปล่า
มันก็พอ ก็ได้ใช้ใจ มือนั้นนิดๆน้อยมันก็ไม่ได้บ่หลายเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ไปซื้อศูนย์หาไปซื้อศูนย์หาไว้มันกระจายบาทสามสิบห้า
อืม
มันก็ได้พ่อปนๆนิดหน่อยในบ่หลายบันได
เอาดีก็บ่ได้ดีดีก็บ่ได้ลุงหมานดีก็บ่ได้
ทุนบ่หลายค่อยหลาย เขา ครับ
ดีก็บ่ได้
ครับพี่นางพร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วค่ะเอาเลยค่ะ
เอาเอฟซี ที่ฟัง YouTube ของลุงหมานหวยรัฐบาลมือ
จ้า
วันที่สิบหกกรกฎาค
จ้า
มหกหก ปากกา เอฟ ซี ก็เอาปากกาติดไปพร้อมเขียนไว้พร้อมก็ได้
จ้าเขียนไปพร้อมกันก็ได้
คันบอกได้ เอาพันไปเลยมันนี้
ค่ะ
ลุงหมานให้วิ่งล่างก่อนวิ่งล่างห้า
วิ่งล่าง ห้าเลยบ่ลุงหมาน
ครับผมวิ่งล่างห้า
จ้า
จับคู่ครับ
จับคู่
ห้าเจ็ด ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
ห้าแปด
ห้าแปด
สองคู่ครับเน้นเน้น
ห้าเจ็ดกับห้าแปดแค่สองคู่นี่บอก
แน่นครับ
โอ้
เอาตามใจ เอฟ ซี ผู้ติดตามลุงหมานรักเลขรัฐบาล จังใดกันลุงหมานบอกว่าห้าแปดอันแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
อื
มันมันคือยกยกออกมาแล้วลักษณะแบบนี้
ม จ้า
ครับ ลุงหมานเน้นให้ เอฟ ซี คือไปจับลอตเตอรี่ได้เลยห้าแปด
ห้าแปดไปจับลอตเตอรี่เลยบ่ลุงหมาน
จับได้เลยครับลอตเตอรี่ห้าแปด
อืม ห้าแปดห้าแปด
ครับ แต่ว่าหาเก็บประกันไว้ในเวลานั่นก็กันไว้ในก็ได้คือกัน
ค่ะ
ครับ แต่ว่า เอฟ ซี กันว่าเออกันว่าจะเล่นล่างนะก็เล่นล่างน้ำเล่นบนน้ำชั่วเพื่อนนี่ก็ได้ครับมันคือบอกบน
บนล่างเผื่อไว้เลยเนาะลุงหมานเนาะ
กันบนด้วยกันบนเผื่อด้วย
อืมกันบนกันล่างไว้เลย
ความมันจะไปลักษณะใด
อืม
ว่ามันมันจะมีสูตรเออสูตรจะไปล่างจริงๆผลสุดท้ายขึ้นบนแท้แหล่
อืมขึ้นบนเสย
ซื้อมือนั่นนั่นแหละ จะบอกว่าโอ้ยลุงหมานบอกว่าปันล่างทำไมต้องออกบนกับผมกับโบฮู้คันผมโบฮู้ผมไม่ได้บอกพี่น้องให้ซื้อเลย
<laughs>
บอกพี่น้องของผมอยู่ในบ้านเห็นรวยคนแล้วผมจะบอก เอฟ ซี นี่ก่อน
เออ
ตองสี่ผมกับโบฮู้แนวทางมันจะออกลักษณะใด
จ้า
แต่นี่เป็นนักคำนวณแค่คำนวณแค่คาดคะเน
ค่ะ
ตัวนี้จะมา วิ่งบนเจน่า
จ้า
วิ่งบนเก้า
วิ่งบน เก้า
เก้าสาม
เก้าสาม
เก้าสี่
เก้าสี่
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
ครับสามหาง
สามหาง
ครับผม
ชุดสามตัว
สามตัวผมตั้งให้แล้วครับผม
โอ้จ้ะ
ถ้าเอาโค้งสุดท้ายครับถ้าเอาโค้งสุดท้ายชุดสามตัวได้ลุง
โอเค สามตัวไว้โค้งสุดท้ายเนาะลุงหมานเนาะ
ไปโค้งสุดท้าย
จ้ะ
ปล่อยชุดท้ายสามตัว
โค้งสุดท้ายลุงหมานสิเอาให้ตอนไหนคะ
นะครับ
โค้งสุดท้ายวันไหนนัดวันไหนดี
หลังจาก เลข ออกมือที่สิบหกเอามือสิบสี่ก็ได้ครับ
โค้งสุดท้าย
มีโอกาส แมนสักสักสามวัน
โค้งสุดท้ายนัดวันที่สิบสี่เนาะ
ครับผมสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกออกเออพอดีสิบสี่วันที่สิบสี่ตอนเย็น
สิบสี่กค
ครับ
จ้า
แต่เน้นผมเน้นบนว่าท่านเน้น เอฟ ซี ที่ว่าไปเบิ่งไงสักตัวหนึ่ง
จ้าได้ค่ะ
ครับ สักเก้าสาม
เก้าสามเน้น
เก้าสามห้าเจ็ดเก้าเจ็ดลองนะ
จ้า เก้าเจ็ดลองเนาะเก้าสี่ลอง
ครับผม
เอาขออนุญาตทบทวนเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
ค่ะตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยของลุงหมานงวดประจำวันที่สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะ วิ่งล่างที่ห้า เลขจับคู่มีห้าเจ็ดห้าแปดนะคะ ส่วนวิ่งบนเก้าเม็ดเดียว ตัวจับคู่มีเก้าสามเก้าสี่เก้าเจ็ด เน้นเน้นคือเก้าสามนะคะ เอ่อลุงหมานจะปล่อยตัวเลข หลักร้อยและชุดสามตัว โค้งสุดท้ายคือวันนัดวันที่สิบสี่นะคะ สิบสี่กรกฎาคมนะคะท่านผู้ชมค่ะ ลุงหมานนัดอีกเทื่อหนึ่งเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
จ้าเอาถ่ายคลิปลุงหมานมีอย่างสิบอกกับแฟนคลับ เอฟ ซี บอ
ครับลุงหมานก็ท้ายคลิปนี้ก็ ผมก็ลุงหมานขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ติดตาม เลขของลุงหมานในคำนักคำนวณนี่ ตอนไหนเวลาผิดเวลาผิดก็ลุงหมานขอโทษขออภัยหลายๆ อย่างไรก็กดไลค์กดแชร์ให้ลุงหมานแน่ ผมเป็นแนวทางให้ผู้คนที่เขาหูจักแน่ว่าเออลุงหมาน ก็ได้หูจักว่าคนเพื่อนอยู่ไหนก็หูจักแน่อย่างไรก็สุดท้ายนี้ก็ขอให้
ค่ะ
เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้ง จะเจ็บจะไข้ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆครับผม
ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบขอบคุณลุงหมานหลายๆเนาะที่ให้ตัวเลขมาให้แฟนคลับ ได้นำไปเฮ็ดการบ้านได้นำไปจับจองตัวเลขตัวเอรัฐบาล สลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ก่อนล่วงหน้าเนาะลุงหมานเนาะ
ผมจับไปเลย
จ้า
เอฟ ซี แกะลอตเตอรี่นะ
ค่ะห้าเจ็ดห้าแปดนะคะท่านผู้ชมค่ะ วันที่สิบสี่เรามีนัดกันเนาะลุงหมานเนาะโค้งสุดท้าย
คุณนะครับผมตาย
จ้าจ้าโอเค
โดยชุดสามตัว
จ้า โอเคค่ะลุงหมานเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปเล่าพัฒนาเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
จ้าขอบพระคุณมากค่ะลุงหมานค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ